นมไปก่อนเลยลูกจดหายมาทางนี้ลูกไงเอ้ยเจ๊เฮ้ยชิวสุดยอดมากเลยเนี่ยดีมากเลยนะมาพี่เจ๊เด้งไงไม่มีอะไรซ่ากับรถจัดแอคชั่นนี่นน้อยเข้าเต็มตัวเข้าเต็มตัวเย็วกว่าผมมากไปใช่อยู่คุณมากไปคุณก็เริ่มมีลลีาแอคชั่นก็ซึมซับมาให้เรื่อยวันนี้พาทุก แล้วทำไมให้กูใส่ผ้าใบแล้วทำไมมึงใส่เท้าแตะวันนี้มิตซิ่งไงแล้วทำไมเจ้าเองเท้าแตะแต่จริงๆแล้ววันนี้คือมาทำอะไรวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่าครั้งแรกในรอบเปิดปีใหม่มาที่เราได้เจอกันมิตซึ่งก็มีล็ตซิ่งก็มีอีวิวเลชั่นผมมาด้ววันนี้เอาอีกแล้วเหรอเอื่องสตรีมีโคคามึงบอกรถซิ่งแต่มึงลืมบอกกูว่าอีโคคาใช่ถ้ามึงบอกกูซิตี้เนี่ยกูพร้อมเลยนะ เดแต่ไหนๆก็มาแล้วน้องๆท่านผู้ชมถามกันมาเยอะรถอีโวทำถึงไหนแล้วใช่อ่ะเช่ดูข้างนอกมีอะไรเปลี่ยนไหมจานเบรกจานเบรกถูกจานเบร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 กเขาไปอัปเกรดมาพิซออสสวยงามนะไอ้ไฟหน้าใสๆไอ้เปลี่ยนไฟหน้าด้วยเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนไฟหน้าเ้ยใหม่เลยใสเลยเครื่อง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 นี่เครื่องเฮ้ยเครื่องนี่ยเหรอเออเซรามิกแล้วอ๋ออันนี้นี่นี่ที่ทำมาเห็นปหมเติมเต็มคอนเป็น JDM ครับนี่นี่นี่อ๋อเพชร นี่เออะบ่อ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 ภัยได้เปลี่ยนบ่อมาอันนี้คือรุ่น Le Carlo S P G ขีด N อันนี้คือดูพี่เฮงมากี่บาทพันสี่พันสี่เฮ้ยแต่สวยว่ะมันมีสูตรเคมีกับสูตรน้ำนะแล้วเราต้องใช้สูตรสูตรเคมีเนี่ยมันจะเป็นฟุ้งๆถังแดงๆที่เราฉีดเห็นในหนังอ่ะแต่เนี่ยเป็นสูตรน้ำมันจะไม่มีผงอย่างนั้นมันจะไม่ฟู่่อยางงเี้ยแล้วเวลาฉีดกับรถถ้ารถเราเกิดอะคีภัยอ่ามันเช็ดง่ายดับน้ำมันได้มันไม่อันตรายประสงองไอตัวนี้พี่ถือว่า ได้ดิวันนี้จะให้ไอเชฟมันได้รู้ซึ้งได้อยากลองนั่งรถผมพุ่งทยานไปค <ทำ S 2> <ถ>ือ่คอนเทนต์ไม่มีห่าอะไรเลยไม่มีอ่ะแล้วก็ชวนมาขับรถเล่นแค่นี้นตูเดี๋ยวไปลองลรถกันเวลาขับออกจากเลสแอ์เรียไ่ยัย้ยยยยยไงช้า บ้านคนตรงนี้เต็มเลยนะเว้ยเราต้องขับช้าคือเรา่ะดังพออยู่แล้วะจะไปหวดนู้นต้องเลยไปหน่อยเลยตรงนี้ไปอ่ะเออเลยไปเยอะหน่อยอ่ะเ,<ล>เขา <ๆ S 2> เข้าใจว่าทุกคนเสี่ยนอ่ะออแต่ก็ถ้าไม่หวดเลยก็ดีที่สุดใช่ เราพูดกันทุกเรื่องเลยแต่เราอะไม่เคยพูดเรื่องหนึ่งคือเรื่องไฟหน้าเว้ยไ,ไฟมันแย่มากอะก้คือตอนแรกไฟคันนี้มันแย่แย่กว่านี้อีกต<ย>อนนี้เพราะผมใช้โคมไฟของเทียบของไต้หวันพูดกันตอบตรงๆเพราะว่าผมเนี่ยมีไฟแท้ชุดนี้เก็บอยู่บ้านอ,อันนี้พูดก็ตามตรงเลยนะครับ<อ>แล้วผมกลัวชุดแท้เนี่ยมันเป็นรอยมันมันมันฟุ้งไปหมดเขาเรียกว่าฟุ้งคุณดูลำแสงผมดิโอ้แม่งส่งไปไหนเนี่ยเป็นเป็นก้อนอยู่แค่เนี้เออวะเห็นบ้า แล้วแม่งก็ไปสองป้ายจราจารอยู่ข้างหน้าเออว่ะผมก็่านผู้ชมทุกคนน,นะครับก็คิดเหมือนที่ผมคิดออแต่แต่แต่เราใช้รถในกลางคืนเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยน้อยกว่าวันอยู่แล้วถูกไหมถูกไหมถูกไหมน้อยกลางคืนเราก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นไม่สว่างหน่อยก็ไม่เป็นไรขับไปเถอะถูกไหมออแต่พอตอนเนี้ยคุณลองคิดว่าเทศกาลที่ผ่านมาบางคนเลี่ยงการกลับกลางวันมากับกลางคืนถนนบางเส้นก็ต้องยอมรับนะครับว่า ไฟถนนมันไม่มีถ้าไฟหน้าแบบผมเนี่ยโอ้เมื่อเนี่ยมองไม่เห็นห่าอะไรเลยนะยุคยุคหนึ่งที่ซีนอนเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเแล้วทุกคนจะไปติดซีนอนเพราะว่ารถแพงๆมีซีนอนจากโรงงานถูกไหมพี่เชษฐ์แต่ทุกคนก็จะไปติดซีนอนในยุคนั้นสีฟ้าสีเขียวสีชมพูเราไม่แคร์ด้วยว่ามันจะสว่างไปถึงไหนต่อไหนไม่สนเราสนแค่ว่าเปิดมาปุ๊บมันมีดิเมอร์หน่อยนึงใช่ไหมซีนออนมันจะแบบปึ๊บแล้วมันจะ แล้วุบแล้วค่อยๆสว่างหรือว่าอันนี้คือเท่ลวันนี้เราจะทำคอนเทนต์ในเรื่องของไฟหน้ากันไฟหน้าที่ดีควรเป็นยังไงเรื่องนี้ก็บอกเลยก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยครับมีบุคคนคนหนึ่งท่านผู้ชมรู้จักเป็นดาราเป็นดีเจเป็นนักแข่งขันการแข่งขันรถยนต์อ่ะพี่เอกกี้แน่นอนพีคนรบกวนเขาไมอ่ะโทรหาน้องคนนี้ของผมดีเจเดดีเจเดอโอดาวีเดโดริโก เจอแล้วคนรลุกผมเลยอยากรู้ว่าเธอเป็นใครเฮ้ยเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามเขาใน Facebook อยู่เขาเชี่ยวชาญเรื่องไฟนี่ไม่แล้วมันดึกแล้วเดนอนอยังมันเป็นไรโทรได้นี่ไม่ต้องเกรงใจมันเรับรับเรานึกขึ้นได้ว่าว่านายเคยบอกเราต,ตั้งแต่ปีที่แล้วว่านายมีกิจการไฟหน้ารถยนต์ใช่ปะ พี N ี Thailand ไม่รู้จักเลยว่ะเป็นไฟหน้าแบบติดตั้งแบบง่ายๆ LED ข้อนึงที่เห็นชัดแบบง่ายๆคือหนึ่งเราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟโม้ละเด่ออกันอันนี้โม้าอันนี้อยากอันนี้อันนี้อันนี้เห็นปะเนี่ยไม่น่าโทรคุยแล้ว่ามันจะใส่ได้เลยเหรอพอโทรคุยปั๊บก็โชว์ว่าแบบไม่ตัดต่อนู่นนี่นั่นเห็นปะอางนี้ถ้าที่พรุ่งนี้ว่างจริงเน่ยพี่มาเลยเดี๋ยวว่างทุนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเสร็จแล้วมันแตกต่างยังไงถ้าไม่ดีกว่าของที่กูใส่อยู่ กูมีปัญหากับมึงเลยนะกูโพสประจานมึงเลยนะหาพี่โบไปในวันนั้นที่ไม่มีเดย์ในวันนี้แน่นอนนะกูว่ากูตังตังเล่นกันมาแล้วเอาแค่นี้ก่อนแค่เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนไอิสว์ไม่ค่อยดีนะแค่นี้ก่อนเฮ้ยม่ถึงแล้วเมื่อคืนไง สุดยอดยกโทรศัพท์โทรหาไอเด็กอากาตันยูใครวะดาวิเดไงเมื่อวานมีปัญหาเรื่องไฟคุณไปกผมมาเราไปขับรถเล่นกันมาเพราะฉะนั้นวันนี้นัดน้องเขาไว้แล้วจริงดิว d u อ e r บอกว่าให้ตะโกนเรียกแล้วเดจะเดินเข้ามาเดอยู่หลังกล้องแต่เราต้องทำเหมือนที่ Producer บอกเออยังไงเด เดี๋ยวหานู้นเออโครงกาสมายาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดตอนนี้เดน่าอยู่นี่หนะไปหาหน้าเพื่อนเดี๋ยวมันไม่ทัดเทียมกันใช่อ๋อโอเคได้ใช่แตาก็คุยกันอย่างเงี้ยแหละนะพี่พี่เทนนะงลองกินแหนกบุกวนเล่นขอนะลองยืนยืนยืนเออเอ้ยโอเคเฮ้ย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 เฮเราย้ำอีกทีนะเดติดต่อผมมาตั้งแต่นานมากแล้วนะจริงจริงเรื่องไฟเนี่ยคือ ผมก็มาทําในตัวนี้สักพักหนึ่งแล้วก็อยากแะให้พี่โก้ได้ลองใช้พูดกันต่อหน้าเดย์ต่อหน้าพิเชษคือผมอไม่ได้ให้ความสําคัญกับเรื่องไฟหน้าเลยพูดกันตรงๆเลยนะพอเมื่อวานมันเกิดปัญหาหนึ่งเมื่อก่อนรถแต่งไม่ได้สนใจหรอกจะสว่างไม่สว่างผมว,ว,ว่ายุคนี้ด้วยขอให้กูได้เปิดออนไฟหน้ามีปุ๊บแล้วก็าค่อยสว่างโอ้โเเท่ว่า ยุโรปยุโรปสิบกว่าปีต้องมีนะสมัยที่เาา A C A เดินหนักกใช่ครับผมได้ซูเปอร์ไฟน่าที่ไหนอะซีนั่นด้วยพอคิดอย่างงั้นปั๊บเนี่ยแน่นอนในก่อนอันนี้เดผมผมก็รู้ว่าวซีนอนที่มันถูกหรือไม่ได้มาตรฐานมันจะฟุ้งไม่อะไรคือฟุ้งบางคนไม่รู้จักบางคนไม่เข้าใจว่าฟุ้งคืออะไรผมอยู่ในตรงนี้มาก็าจะเกือบ2ี่สิปีไม่เคยใส่ใจแล้ววันเนี้ย ผมได้เรียนรู้จากที่นี่ TT Auto Senon วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าไฟหน้าที่ดีมันควรจะเป็นยังไงอ่มันแตกต่างยังไงคือต้องบอกก่อนอย่าง TT Auto ซ e n o n เนี่ยเขาเปิดมาตอนนี้นี่เข้าสู่ปีที่12แล้วก็เลยบอกว่าเรื่อง s e นอนเรื่องไฟเนี่ยทางนี้เขาอยู่มานานแล้วแต่ว่าวันนี้ที่จะให้พี่โก้ได้เห็นเนี่ยก็คือเป็น GPE แล้วก็เป็นไฟในรูปแบบใหม่เขาเรียกว่าเป็นแบบ LED ตนนี้แหละ เขาไม่คิดว่าจะถีบคือท่านผู้ชมตอนนี้สงสัยแล้วไม่ต่างหรกแต่เดี๋ยวเราวิพิสูจน์กันเลยว่ามันต่างกันยังไงแบบไหนลองดูว่าทําไมจากที่ทําร้านซีนอนอยู่ทาไมถึงไปเอาตัวนี้มาเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเวลาดีมากไม่เหลือเล่นอันนี้เนี่ยเล่นทุกที่เลยนะมันก็เอาไปถอยอ๋อหนเดี๋ยวให้ทีมงานขยับรถครับ ลองดูลองดูว่าไฟเดิมเป็นไงเนี่ยตรงนี้ข้างหลังเนี่ยมันมีที่วัดให้ดูเลยก็ที่วัดเจ้าว่าต้องมาแล้วอยู่ข้างหน้าเลยพระรามเก้ามาได้พระรามเก้าข้างหน้าจบยากคิดแต่บ้านเก่าพี่โก้อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับเออเหรอปิดไปแล้วอ๋อปิดไปแล้วด้วยเหรอใช่พอบอกบอกตรงนี้ว่าเอ้ยร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะมาถูกเลยรู้เลยเหรอใช่รู้เลยไทยใหญ่เยอะไทยใหญ่ นะครับลองไฟอันนี้คือพึ่งขับเข้ามาเลยก็คือของเก่าพี่ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะให้พี่ลองเปิดให้ดูตรงนี้เนี่ยจริงเนี่ยมันเป็นเส้นที่วัดระนาบไฟเฉยแต่ว่าสิ่งสาคัญที่สุดคือเวลาเราจะเปิดเนี่ยก็คือให้เห็นว่าเส้นเนี่ยมันระนาบปกติแต่เรื่องความสูงเนี่ยเราจะมีเครื่องวัดเหมือนตรออไม่สูงกว่านี้และไม่ต่ําไปกว่านี้นั่นคือถูกกฎหมายลองไฟลองไฟลองไฟเรามาดูดีกว่าว่าของเดิมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงอย่าให้พูดเลยของเดิม เปิดแล้วอ่ะนี่นีนี่ให้ดูความสังเกตก่อนนี่เปิดแล้วนะนี่เปิดแล้วอ่ะเฮียกับพิบด้วยพิบด้วยนี่นี่ทายอะไรทายทางด้วยเฮกับพีพด้วยโอ้โหหาตุ่นเมื่อวันนียส่องขนาดนี้ไม่แล้วดวงซ้ายแค่ที่มันจะส่องมาตรงนี้ถูกปะโปรดิวเซอร์ปิดไฟอ่าปิดไฟนะอ่าแค่ที่ไฟเนี่ยมันจะส่องมาตรงนี้อ่ามาส่องนี่อ่าไอ้นี่ทายนี่ะส่องนี่ส่องนี่ส่องนี่อ่าไอคำว่าฟุ้งเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกเห็นไหมไฟมันออกมาถึงนี่เลยเห็นไหม อ๋อวันแรกวันนี้เดี๋ยวลองดูพิสูจน์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ของ GP NE Thailand GP NE Thailand หน้าตาเป็นไงทีมาขอขอดูกล่องมาครับเนี่ยเหรอใช่แล้วมันมีอะไรข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะอันนี้นะครับเป็นใบพัดไปละมันลงยังไงไฟหน้ามีใบพัดเอาดีไหมทีนี่จะได้อธิบายให้มันต้องจริงพี่เคยจับพวก ไฟอันนี้ไหมมันร้อนใช่ไหมร้อนสีนั่นเนี่ยอันนี้มันคือตัวที่ช่วยทำให้อ่อเย็นลงพัดลมเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีใบพัดลมระบายความร้อนแบบนี้ถ้าเิดว่ามันก็ลดความร้อนของไฟลงอ่ะถูกต้อง นี่คือตัวระบายความร้อนของไฟแล้วแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นแบบ LED พอมันเป็น LED เนี่ยความร้อนก็ยิ่งน้อยลงอีกเฮ้ยพูดเป็นเล่นแบคุณตรงนี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์เอกสิ์แต่เพียงผู้เดียวของแบรนด์ของเราก็คือ GPNE เลย Great Power National Energy ฟังฟังครับนี่เลกอ่านนี่พอยทีพ่อยที Great Power National Energy มีพัดลมมีชิปนะครับคำถามทางบ้านบอกว่าเฮ้ยไอ้รถแบบเนี้ย มันรถเก่าครับมันใส่อะไรไปก็ไม่มีสัญญาณเตือนภัยอะไรฟ้องท่านขึ้นมาซึ่งรถใหม่ๆมันจะมีตัวนี้มีครับอ้าวมีฟังกเนี่ยมีแคนบัสเพราะฉนั้นท่านเสียกับรถยุโรปที่ทันสมัยในปัจจุบันมันจะไม่ขึ้นสัญญาณเช็คขึ้นไม่ฟ้สัญญาณอะไรเขาเรียกว่าเช็คโค้ดก็ต้องไปเคลียร์ให้วุ่นวายไม่มีไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มีไม่มีนะครับหนึ่งย้ำอีกทีอุณหภูมิ อุณภูมิความร้อนเนี่ยน้อยแน่นอนแล้วก็ไม่ทําให้โคมของคุณเนี่ยเสื่อมสภาพเสื่อมสภาพช้าสองอายุการใช้งานของตัวหลอดไฟก็จะยาวขึ้นแล้วที่สําคัญที่สุดถ้าท่านไปเปลี่ยนหลอดไฟ G P N E อ่ะเชียงใหม่จะมีไหมฮะมีเปลี่ยนที่เชียงใหม่เปลี่ยนที่เชียงใหม่ได้เลยขับไม่ตลอดทางมีแมลงตวงบินก็ไปอยู่ในห้องเครื่องเข้าไปก่อสายไฟชอบงแล้วไต่เข้าไปเบาๆไปช็อตสัญญาณนิดนึงขาดสไฟขาดเลยสาฟขาดปั๊บวิ่งมาที่นี่ได้เลยเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ นีสามปีรับประกันให้ยอดสามปีมึงเปลี่ยนไปเลยมึงให้แมงเม่าเข้าทั้งทุกวันก็ได้เข้าใจตรงแมงเม่าได้เลยแหละ้วกัดสายไฟได้แบบแมงเมาขั้วนี้นะขนาดเอาไปจุ่มน้ำเย็นก็ไม่พังจุ่ม้ํร้อนก็ไม่พังให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เดย์พูดมาถ้าใส่แล้วไม่ดีอย่างที่พูดทําไม ประนามนี่ผมจะผล่แฉเลยเอออเาเลยทุกโตคุยพี่หนุ่มเลยเอาว่าถ้าใส่ไปแล้วก็พิบเหมือนอันที่ใส่อยู่ก็ประนามเลยใช่นึกว่าใส่ไปแล้วเสีดไม่ดีก็จะเล่าเรื่องอดีตจะได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยอยากฟังมากกว่าก็ขัดก็สู้ได้เหมือนกันเรื่องอดีตอ่ะไม่ยอมแพ้หรอกก็เจอกคู่อ่ะก็โตด้วยกันมาเขาไม่เลยเดี๋ยวทีมงานใส่เลยครับทีมงานใส่จะอยากรู้เอออ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูอย่างแรกก่อนข้อหนึ่งคือสมมติลูกค้าที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบว่าอยากซื้อไปใส่เองอะไรอย่างงี้มันใส่ง่ายจริงนะ อ้าวเลิกเลยทำไมเสียไฟบ้านมันไม่มีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่มีแค่นี้เหลือแค่นี้นี่เหรอใช่เฮ้ยอันนี้เป็นแคนบัสด้วยอ่ะเดี๋ยวถือครับเดี๋ยวเปิดของผมเลยอ่ะอ่ะตากล้องมานี่ดิอยู่ข้างในนี่เห็นไหมดูดิสี่เท่าอ่ะมาเดี๋ยวเชิญจะมาเชิญช่างมาเลยเพราะว่าต้อวของเชาออกไอไอตรงนี้ทําให้เป็นเหมือนกันแต่ไอใส่แล้วเสียบเลยอันนี้คือคนที่แบบว่ามีรถเดิมๆอยู่แล้วไม่ได้ไปทำมาสามารถใส่เองได้เพราะมันง่ายจริง แล้วมึงใส่ตอนไหนวะเมื่อกี้ไงพี่แต่สิ่งหนึ่งต้องยอมรับ G P N E เลยนะไอกองเนี้ยตอนมาอยู่หลังโคมไฟผมอ่ะมันเหมือนสายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะคือตอนเนี้ยไม่มีอะไรวางอยู่บนพื้นแล้วเห็นสีรถแนเช็ดดูโล่งเลยอะเออใช่ใช่โล่งเลยเฮ้ยอันนี้อันนี้หนึ่งยอมรับเลยสำหรับคนที่ชอบรถแต่งนะของเครื่องสวยยิงรถเดิมนี่เขาแน่นอนอยู่้วใช่สวยเลยนะข้อความสะดวกสบายความสะอาดสะอานนี่ เต็ม10เอาไป10.5เลยนี่คือเปิดนี่คือพัดลมมันทำงานใช่ป่ะมอนได้ยินเสียงไม่ได้ได้ยินแต่เบามากแล้วแล้วจับรู้เลยแต่เบานะได้ยินเสียงจะเบามากเบามากระหว่างเอาตัวก้มไปกับถือเนี้ยพี่เกียจใส่ถ้าญา้ผู้ชมเขาจะรู้ความทุ่มเทที่ผมมีให้กับ g p พีหอีอย้ปีไฟน่อยทีมงานเขาปไฟน่อยฮะคือมันไม่ได้ฟุ้งเหมือนอันแรกอันแรกมันฟุ้งมันฟุ้งเป็นอย่างเงี้ยกระจายแล้วมาถึงตรงนี้เลยนะ แต่นี่มันมันมัน,มนโฟกัสอยู่ตรงนี้แล้วเข้มอ่าอันนี้คือเราติดตั้งให้ท่านดู5นาทีเสร็จเลยอ่าเดี๋ยวเราตั้งให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์แบบว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงต่ช่างอยู่ไหนอ่ะช่างโอเคครับิ้นเรียบร้อยเชิญกลับบ้าน,ปนไปเลยครับยังฮะ,ฮะอยังอ่ะ ต้องใจท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมทาง t t Auto Senon ถึงต้องตั้งไฟหน้าให้ผมเพราะนไม่ต้องห่วงถ้าท่านซื้อผลิตภัณฑ์จาก GPNE มาติดตั้งที่นี่ตัวแทนทุกสาขาท่านเปลี่ยนเสร็จจะต้องขึ้นเช็คแบบนี้ทุกคันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปไหนไปลองเฮ้ยว่ามันสว่างเปล่าลองมันดูเพราะตอนนี้เราเห็นแค่ตรงนี้ไงชีวิตจริงคือต้องขับไปบนฟ้องเลยอะไรนะได้พี่ ราคาเท่าไหร่หนักแล้วมึงเนี่ยคุยคุยแตคุยทางบ้านอยู่พี่ปรเมศพี่ปรเมศราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่2,490ันสี่เก้าสิบจนถึง4,490ี่เก้าสิบมันก็มีแบ่งใบตั้งแต่อันหนึ่งสองสามสี่เข้าหูอ๋อมีแบ่งหลายรุ่นเข้าหูเดี๋ยวต้องมีคอมเมนต์แพงจังโผซื้ออยู่แปดร้อยหนึ่งสองพันสี่เก้าสิบผมถามท่านนะ ท่านเปลี่ยนไฟหน้าชุดหนึ่งท่านเปลี่ยนกันทุกทุกเดือนหรือเปล่าเออบางทีเปลี่ยนชุดเดียวใช้ชโชโคตรก็มีใช่แล้วปรีพันธ์เขาดีใช่มันอยู่กับท่านนานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสียตังคุ้มอยู่แล้วถ้าหารเป็นวันตกวันเราไม่กี่บาทวันละสลึงครึ่งมั้งถูกไหมล่ะครับแอ่์คุ้มค่ะเพราะฉะนั้นติดต่อกันได้เดี๋ยวเราไปลองไปวัดฉายแล้วมันพุดผ่องหรือเปล่าอก็สีนอนจะบอกให้ทำไมเคยขับรถแล้วติดไฟแดงขนาดน้นครับผมเวลาไฟที่สองขามสอามที่หนึ่งสองสาม เหมือนจะให้หัวก็รู้ไหมเล่าหรอไฟมันขาวไฟมันขาวไงพอเจอผิวขาวขาวนี่พี่ไปที่ของพี่ดิวฟ้าสวนลุมเอ้ยไอเดย์ขึ้นไปกว่าเดย์ขึ้นดีกว่าไปมาเดี๋ยวไปลองไปลองดีได้เดย์ันต้องลองในที่มืดที่มืดใช่ไหม การลองไฟมันค like well. erm ุ้นค er ุ้นๆว่ะขยายอ่ะอืมแล้วมมันเดินไปอืมผมเห็นขาสั้นนะคุยงานอะไรกันนะนี่เรานัดคุยงานกันตอนเวลานี้เหรอเฮ้ยแล้วบอกว่ารักครอบครัวเปิดไฟได้มป่ะวะไฟหน้ามงอเหรอไม่ชัดไงไม่ชัดเดี๋ยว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 ดโอ้โห ไฟไม่ดีมากโอ้โหได้โอ้โหรจะขนาดอ้โหตายแล้วตาแล้ว้ไอเไปก่อนบอกตรงะไฟ T เี้สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทคนคุ้มเลยโอ้โห มึงเคยดูหนังอลาดินนะเขาบอกขอขอได้3ข้อข้อแรกพี่เราขอไปแล้วน้องน่ารักมาแล้ะสาธุจริงอะไรเลด์โดมมาก็ไม่สนแล้วเมียเมินโดนเมียโดนยังไงวะเมียโดมารอบต่อไปเขาเปิดอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เปิดเหลือเสื้อผ้าเหลือน้อยชิ้นหาลูกเป็นคนดีข้าพเจ้าจะเป็นโก้เชและจะมีเจเดผล กิจกรรมมาขาใช้ในชาติตอนนี้จาไาทำไปมา ว่าสำเร็จผลหรือไม่เออทุกคนครับแต่บ้าฮะบารมีหลวงปู่เข้มต้องมาวะสาธุครับบุคเรมีที่ทำมาขอให้สำเร็จผลในชาตินี้เลยนะครับพร้อมพร้อมจะเปิดไฟกันยังพร้อมนะมา จูโอออกข้างแล้ว ีสาขาทูส์กูแบบไม่เหลืออะไรเลยเลยเบบอย่างนั้นเลยเหรอไหนๆก็ไหนๆมันจะได้เหรอกูใช้กูใช้บุญยันชาติหน้าเลยเอานะเอานะสามสองหนึ่งไม่ได้ให้เห็นแนวสปีดไม่มีขนเลย นักแก่งจริงูซูกิเซเลริโอนายปิดตามได้ที่ Facebook G P N E Thailand เนี่ยจ๊ะจุ๊บมาสเลดโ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 ดต้องถึงมือนี่อาจารย์กล้องปั้นพร้อมสเลดไอ้สเลดมานี่ตีสเลดตีสเลดตีสเลดน้องก็จะน้องก็ใช่ไหมน้องหาสเลดป่ะน้องน้องไปตีสเลดอยาให้น้องเขาลองไหมไม่ได้น้องก็ตีไม่พร้อมนะมองกล้องลูกห้าสี่สามสเลด GPNE Thailand เขาแจกหนักแจกจริงแจกรถยนต์ซู z u กิเซอร์เรลิโอจำนวน2คันเพียงแค่ซื้อ LED รุ่น R2 ขึ้นไปเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook GPNE Thailand